สำหรับวันนี้นะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ผมนึกชื่อตอนไม่ออกนะฮะแต่ว่าวันนี้นะคะเราอยู่ที่เกาะ Libong และกำลังจะเดินทางไปยังเกาะตะเกียง และเกาะตะเกียงที่เราจะไปอ่ะคือเราจะลงเรือจากเกาะ Libong เนี่ยถือว่าใกล้ที่สุดแล้ว จากการ ที่จะลงเรือจากเกาะอื่นนะฮะและเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะว่าที่เกาะตะเกียงแห่งนี้นะฮะมันจะมีอะไร ที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ทำไมเราถึงต้องพาทุกคนไปดู เดี๋ยวไปดูครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับว่าเวลานะครับจากนี่ไปเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณกี่นาที เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เจอกันอีกทีที่ เกาะเหลาตะเกียงไม่ใช่ เจอกันอีกทีที่เกาะตะเกียงครับ นู่นลอยอยู่นู้นตัวนึงไม่รู้ปลาอะไร ปลาตังเพ ฮะ ปลาอ๋อ มอง โอ้ ครับผมหลังจากใช้เวลาเดินทางประมาณ40 นาทีนะฮะ จากท่าเรือบ้านพร้าวเกาะ Libong นะครับมาถึง เกาะตะเกียงแห่งนี้นะฮะแค่เรามาถึงเราเห็นความใสของน้ำแล้วครับทุกคนดูข้างหลังผมสิครับโอ้โหน้ำแบบใสมาก แล้วตื้นด้วยนะฮะและข้างล่างจะเป็นแนวปะการังแนวโขดหินฝูงปลาคือเยอะมากแล้วก็เนี่ยครับดูชายหาดข้างหลังผมสิ นี่ครับ คุณดูความใสของน้ำที่นี่สิครับ โอ้โหถ้าน้ำจะใสขนาดนี้ แบบนี้ต้องรีบลงแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูครับความใส ความสวยของชายหาดที่นี่มันเป็นยังไงไปครับ เห็นความใสมันไหมครับแล้วก็มันตัดกับหินสีดำๆตรงนั้นน่ะ นี่ครับก็พาบังน้ำมาด้วยเลยวันนี้เดี๋ยวบังน้ำจะเป็นคนพาเราลงไปดำน้ำครับแต่ว่าตอนนี้เรามาดูบนหาดก่อน คือแค่ความใสของน้ำผมก็รู้สึกว่าผมคุ้มแล้วครับที่ เอาวันหยุดของผม1วันที่มีอยู่มาที่นี่ครับ ที่นี่คือเกาะตะเกียงครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าทรายบนชายหาดมันเป็นยังไงและลักษณะมันเป็นยังไงวันนี้เราอาจจะไม่มีภาพมุมสูงแต่เรามีภาพมุมต่ำแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะเดี๋ยวผมพาลงไปดูครับผม แต่ว่าตอนนี้เรามาดูบนหาดก่อนนะฮะนี่โหย ผมลงแล้วไม่รอบันไดแล้วนะครับไม่รู้ว่าน้ำแค่ไหน นี่ครับคุณดูสิครับน้ำใสแค่ไหนดูเลยครับ ว้าว อุ้ย นี่ขนาดว่าผมอยู่ทะเลทุกวันนะฮะไปเกาะทุกวัน คือ มันไม่ทำให้ผมรู้สึกว้าวเหมือนการมาเกาะนี้เลยครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับวันนี้นะฮะเสียดายมากผมหยิบโดรนมาเรียบร้อยเลยนะครับแต่ลืมแบตเตอรี่ครับ ก็เลยไม่ต้องสนใจภาพมุมโดรนแล้วครับวันนี้เอาภาพมุมแค่นี้ก็ถือว่าว้าวเลยครับ โอ้ย โอ้ยน้ำแค่ไหนวะ โอ้เอาแล้วโทรศัพท์กู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรุนได้รุนได้โอ้โห นี่ครับมาทะเลทุกวัน ขนาดไปทะเลทุกวันเจอวันนี้ผมต้องบอกว่าว้าวครับ ที่นี่เลยเกาะตะเกียงครับ ดูน้ำใสๆแล้วมันตัดกับก้อนหินดำๆแบบนี้นะฮะ นี่คือ feel ตอนน้ำลงนะครับถ้าน้ำขึ้นเนี่ยชายหาดจะเหลือแค่ขาวๆตรงนั้นนิดเดียวครับถามว่ามีชายหาดยาวไหมสำหรับเกาะนี้นะครับมีชายหาดอยู่ไม่ถึง100 เมตรซะด้วยซ้ำครับผม โอ้ย แล้วนี่คือทรายที่มันขาวครับ ดูสิครับนี่โอ้โห เสียอย่างเดียวเลยครับวันนี้ไม่มีนางแบบ นี่ถ้ามีนางแบบนะโอ้โหบอกว่า ว้าวมากครับ ผมจะพาเดินดูชายหาดที่นี่ก่อนนะครับอันนี้คือชายหาดฝั่งหนึ่งนะครับคือฝั่งตาขึ้นมาแล้วมันอยู่ขวามือของเรานะฮะไปมันเนี่ยโอ้โหทรายแบบนิ่มละเอียดมากเลยครับเนี่ย ดูสิ ทรายนิ่มทรายขาวละเอียดนะฮะโอ้โห แล้วมันจะมีแนวหินแบบนี้นะครับแต่เรื่องขยะนะมันปกติอยู่แล้วครับเพราะเกาะนี้นะฮะมันไม่ได้มีคนอยู่นะครับ เป็นเกาะเล็กๆ
สวย สวยนะตัวนี้
<laughs> ระวังระวังระวัง เห็นไหมครับ ตอนนี้ ผมอยู่ทางข้างของเกาะนะครับแต่กี้ที่เดินมาจะเป็นแนวชายหาดมันจะเป็นชายหาดทรายอยู่นิดเดียวที่เหลือก็จะเป็นแนวหินแบบนี้ครับส่วนถ้าถัดไปข้างหลังโน้นจะเป็นหน้าผาแล้วครับ คือมันจะลาดลงเลย แต่ดูแนวหินที่นี่ครับหินมีรูปร่าง แปลกตาดีครับหาทางลงก่อน โอ้ย นี่ครับเป็นแนวชายหิน แนวชายหาดหินนะฮะ แหล่งน้ำก็มีพวกปูพวกหอยนะครับในเนี้ย นะมีปลามาวิ่งอยู่ใกล้ๆเลยครับนั่น นะลูกผักเก๋าก็มี โอ้โหที่นี่มันอุดมสมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าที่เนี่ยคือ มันจะโอ้ยลื่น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  หาที่ลงก่อน อุ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะอุ้ยเอาอีกแล้วหนึ่งแผลครับ ได้ไปหนึ่งแผลอีกแล้ว อ้าย โอ้ย ถลอกไหมไม่รู้ แต่เจ็บแล้ว โอ้ย ไม่น่าเลย อ่ะเอาต่อไม่เป็นไรครับยังไหวอยู่ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ความสวยงามของที่นี่นะฮะ โอ้โห โอ้ย เจ็บวิวที่นี่มันสวย แค่ไหน โอ้ย นี่ครับ ดูสิครับ นี่ขนาดแบบด้านในนะ น้ำโอ้โหสวยมาก อย่าเดินลงไปในน้ำดีกว่าครับเพราะว่ามันจะมีตะไคร่มันจะลื่น แต่กี้โดนมาแล้วหนึ่งแผล ช้ำเลย แต่ แลกกับความสวยที่นี่ กลัวว่าจะลื่นล้มลงไปแล้ว กล้องจะโดนน้ำ นี่ครับ มีปลาวิ่งอยู่เต็มเลยฮะเนี่ย มันจะมี พวกปูปลิงทะเลปลาว่ายน้ำอยู่นะฮะเนี่ย ว้าวมาก เสียอย่างเดียว ลืมพาแบตเตอรี่ของโดรนมา เลยไม่ได้ดูภาพมุมสูงเลยวันนี้ แต่ไม่เป็นไรผมจะหาเวลามาถ่ายให้อีกครับ เอาวันนี้เอาเห็นภาพมุมพื้นไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้โห และสำหรับที่นี่นะฮะเรียกว่าเกาะตะเกียงหรือภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเหลาโบ๊ดนะฮะ อันนี้นะครับลักษณะของเกาะจะเป็นเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ ถัดมาออกมาจากเกาะเหลาเหลียงหน่อยนึงนะฮะประมาณสัก4 กิโลจากเกาะเหลาเหลียงมานี่ใช้เวลานั่งเรือประมาณสัก 15-20 นาทีนะฮะแล้วก็ มันจะอยู่ บริเวณของ อำเภอ ปะเหลียนจังหวัดตรังครับแต่เราสามารถที่จะนั่งเรือมาจากเกาะ Libong ใกล้ที่สุดครับ และเกาะแห่งนี้นะครับสาเหตุที่ได้ชื่อว่าเกาะตะเกียงเนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่าแต่ก่อนนะฮะ คือการเดินเรือเนี่ย ไม่ใช่แต่ก่อนหรอก ก็คือเกาะเนี้ย คือการเดินเรือทั่วไปอ่ะกลางคืนอ่ะเราจะดูแค่ดาวใช่ไหมครับแต่พอถ้าลงเรือมาถึงที่นี่นะฮะ พอลงเรือมาถึงที่นี่ครับมันจะมีเป็นเกาะเกาะเดียวนะครับที่มีประภาคาร มีไฟติดอยู่ข้างบน ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าเกาะนี้เป็นเกาะที่เป็นตะเกียงที่พยายามส่องแสงให้เห็นถึงจุดของการเดินเรือว่ามาถึงแล้วนะ เกาะนี้เดี๋ยวต้องวิ่งไปทางไหนอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของเกาะตะเกียงแห่งนี้นะฮะตะกี้ชายหาดด้านโน้นเดี๋ยวผมมาดูชายหาดด้านนี้ แต่เป็นด้านข้างหน้าเหมือนกันหมดนะครับ แต่ที่มันมีความว้าวก็คือ คุณลองนึกภาพที่ว่าดูภาพสิครับ คุณลองดูภาพสิครับนี่ คือมันเป็นแนวหินสีดำแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัดกับชายหาดสีขาวที่เป็นทราย แล้วก็น้ำทะเลสีฟ้า ผมว่ามันเป็นอะไรที่ หายากนะครับ และนางแบบวันนี้ของเราครับนายแบบของเราวันนี้คือบังน้ำครับ เพราะว่าเราไม่ได้พาลูกทัวร์มางั้นน้ำก็รับหน้าที่เป็นแบบไปเลยครับ หันมาครับ โอ้โห โอ้โห คือที่ดำไม่ใช่ย้อนแสงนะครับ ผิวบังน้ำครับ
เฮ้ยบ้าบอ
นี่ นี่ โอ้โห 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 นี่ครับโพสท่าเออเหอเออเหอ แล้วดูสิครับเนี่ย ดูสิ น้ำที่นี่มันเป็นยังไงนั่น ดูสิ ดูสิ โอ้ยทรายละเอียดมากเลยครับเนี่ย เหยียบไปอย่างกับแป้ง แต่ว่าอย่าเหยียบหินนะครับ มันลื่น มันเป็นตะไคร่ แล้วดูทรายข้างบนสิขาวขาว ข้างบนตรงนี้จะมีประภาคารนะครับ แต่ตอนนี้ต้นไม้มันขึ้นสูงจากมุมที่เรามอง มันก็เลยมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ แนวตัดสลับกับหินสีดำแบบนี้นะครับ โอ้โห
หินสวยมาก
จากตะนูแล้วเนาะเพิ่งรับมานี้โอเค แต่เดี๋ยวลงทางนี้ ผมว่า เอาดูแค่วิวไปก่อน เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะฮะว่า ข้างล่างเนี่ยน้ำมันสวยแค่ไหนครับ น้ำใสมาก ผมไม่รู้ว่าปะการังสวยแค่ไหนนะ แต่น้ำใสมาก เดี๋ยวผมจะไปดูกันครับ แล้วน้ำหายไปไหน ไอ้น้ำลงแล้วเหรอ
น้ำอยู่ตะปะดู
อ๋อ น้ำลงน้ำได้แล้วไป แวววับเลยครับเนี่ย ว้าว เดี๋ยว
กล้องรัง
อุ้ย เดี๋ยวเราลงไปดูนะครับว่าใต้น้ำที่นี่มันสวยแค่ไหนแต่น้ำใสมากเลยอะโรบิน เดี๋ยวเลย งอกแงกก่อน โอเค
มันร่วมมาอยู่นะ
รวมได้วะ
มันรูดมา มันจะมีตัวที่รูดอยู่
ตั้งเตอกันเลย
เปลี่ยนอะไรกันนั่นมันเล่าน้ำเปล่า
แบบ แวะพักแป๊บ เดี๋ยวลงไปใหม่นะครับ ตอนนี้คือมันใกล้ชายหาดมากเห็นไหมแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปดำต่อ ออกไปดูตรงโน้นกันต่อ ไอ้น้ำรอเราตรงนั้นละ ไอ้น้ำดำรอตรงนั้นละ เดี๋ยวไปต่อครับ ก็คือผมชอบนะ มันไม่จำเป็นต้องมีปะการังอะไรมากมายแต่ความสวยงามอะความเป็นธรรมชาติ ความที่มันมีความหลากหลายของปลาข้างล่างฮะ ผมว่ามันสวยนะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันต่อครับ หลังจากไปดำอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ก็คือบอกเลยว่าที่นี่ คือสวยครับ สวยมากและที่สำคัญตะเกียบผมเจอกุ้งมังกรด้วย แต่ หยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันพอทำท่าจะกดถ่ายมันพลุบเข้าข้างในพ้นเลย แต่ก็โอเคครับนี่เราดำแบบใกล้ๆเกาะนะฮะที่จริงมันมีจุดดำน้ำที่อยู่ข้างนอกไปอีก แต่ว่า เหนื่อยละเดี๋ยวผมจะพาไปดำดูปะการังเจ็ดสีอีกที่นึงครับ รับรองว่าปะการังที่นี่สวยแบบนี้เลยครับ
ไอ้นั่นอะไรที่บอกว่า
แล้วคือที่ระหว่างทางเราเจอปลาใหญ่ตัวหนึ่งคือดูกันไม่ทันตอนนี้บอกไม่ถูกว่ามันคือ ฉลามวาฬหรือจะเป็น ฉลาม นะฮะเดี๋ยวจอดรอเรือแป๊บหนึ่งตอนนี้เราอยู่ระหว่างเกาะตะเกียงกับเกาะเหลาเลียงครับ
นู่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โน่นโน่นโน่น
สูงมาก
โลมา โลมามันคือโลมา นะสองตัวคู่กันอยู่ เราอยู่ที่เกาะเหลาเหลียงนะฮะแล้วเราจะมาแวะดำดูปะการังเจ็ดสีข้างล่างรับประกันครับว่าสวยที่นี่ครับ บางน้ำเริ่มแล้วครับ
เออ ปล่อยจำด้วยนะพี่เนาะ
ข้างล่างอะ คือวันนี้ผมไม่ได้เตรียมฟินมาสำหรับการ freedive ไงครับมันเป็นฟินสั้นผมเลยลงเยอะไม่ได้แต่ว่าจะบอกว่าข้างล่างเนี่ยมันมีทั้งสีขาวสีชมพูสีม่วงสีแดงสีเหลืองคือมีหลายสีมาก ถ้าเดี๋ยววันหลังผมเตรียมฟินมาผมจะพามาดูใหม่นะฮะ นะครับวันนี้ ประพาดำน้ำแล้วแล้วก็ จุดต่อไปเราไปเกาะเหลาเหลียงนะครับแต่ว่า รอดูเป็น EP หน้านะครับ EP นี้สำหรับ เกาะตะเกียง แล้วก็ปะการังเจ็ดสีที่เกาะเหลาเหลียง จบแล้วครับฝากกดไลค์ กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวทริปหน้าเราจะพาไปดูกันที่เกาะเหลาเหลียง ว่าเกาะเหลาเหลียงแบบจริงๆจังๆมันมีอะไร รอติดตามครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ